ครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอฟ ซี ครับโอ้โหพี่แซนดี้นะครับพูดถูกใจมากๆในประเด็นนี้ นะครับฝากติดตามช่องพี่แซนดี้ เอฟ ซี ครับนะเดี๋ยวเราไปฟัง เดี๋ยวเราไปฟังพี่แซนดี้กันมาพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองนะครับที่มีการประเด็นดราม่ากัน อยากอยากให้ เอฟ ซี ไปฟัง เอฟ ซี ครับไป
มันคุณอย่าเอาไปพูดแบบนั้นเลยก็พูดหมายถึงอดีตสามีนางเนี่ยนะนางบอกว่าอดีตสามีนางอย่าเอาไปพูดให้ทั่วไปเลยว่าลูกโทรไปขออย่างนั้นอย่างนี้นั่นมันเป็นหน้าที่ของเธอมันเป็นสิ่งที่เธอต้องรับผิดชอบลูกแล้วก็มีการตกลงแบบตอนที่จะหย่ากันตกลงกับทนายไว้แล้วส่วนนี้เธอต้องรับผิดชอบอย่างนั้นอย่างนี้นะเอาไปพูดทำไมอะไรประมาณเนี้ยเอาจริงๆนะตกลงกันจริงว่าจะต้องเลี้ยงดูลูกเดือนละสี่พันแต่ถ้าเป็นเรานะเราไม่พอใจเลยในการกระทำของคนที่เป็นแม่ นะ มาบังคับให้เรา ต้องส่งเสียลูกแต่ลูกเราไม่ได้เอ่อโอเคเราไม่ได้ เขาเรียกอะไร ไม่ได้ภูมิใจเลยลูกอยู่กับแม่ตลอดอันนี้เราก็ต้องอ่า ไม่คิดเล็กคิดน้อยตรงนี้คนที่เป็นพ่อนะ แต่เรารับผิดชอบมันเหมือนว่าเราหมดเงินไปสี่พันให้ลูกแต่ละเดือนเราไม่เคยได้ใกล้ชิดลูกไม่ได้อะไรกับลูกเลยนะแต่ก็โอเคต้องรับสภาพนี้ว่าเราเป็นพ่อยังไงเราก็ต้องส่งเสียเลี้ยงดูอันนี้ก็คืออ่าเป็นสิ่งที่สมควรคนเป็นพ่อจะทำนะแต่สิ่งที่แซนคิดเล็กคิดน้อยตรงนี้ก็คือ มึงดันไปเปลี่ยนนามสกุลของพ่อเขาไปเป็นนามสกุลอะไรของมึงที่เปลี่ยนใหม่ ถ้าเป็นเราเป็นพ่อเราจะไม่อยากส่งเสียเลยนะ
อ๋อ
คือลูกนามสกุลพ่อใช่ไหมวงขี้ยาใช่ไหมนะนางหวายอ่ะพอมันอ่าหย่ากับผัวใช่ไหมมันใช้นามสกุลวงขี้ยามันหย่ากับผัวมันมันต้องกลับไปใช้นามสกุลหลาบไซเหมือนเดิมใช่ไหมหลาบไซคือนามสกุลของตาชอแต่มันไม่ใช้มันเกลียดมันไม่เอาตระกูลนี้มันไปตั้งนามสกุลของมันใหม่
อืม อ๋อพี่นามกุล อืม อืม
นามสกุลของมันเหมือนชื่อเลยพัชระหวายนะแล้วก็จุดๆๆนั่นแหละเหมือนชื่อมันที่ตั้งใหม่นะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง พ่อไม่พอพ่อไม่พอใจเรื่องนามสกุล
แล้วมันก็ไปเปลี่ยนลูกให้เป็นนามสกุลเหมือนชื่อมันเลย
อื
นะ
ม
ชื่อชื่อที่มันตั้งใหม่อ่ะ
อ๋อ
กับชื่อที่มันนามสกุลที่มันตั้งใหม่อ่ะ เหมือนกันเลยทุกคน
ที่พ่อไม่จ่ายเงินเพราะเรื่องนี้ด้วย
พัชระหวายนามสกุลก็นั่นแหละชื่อเลยไปเปลี่ยนชื่อน้องสะดุ้งให้เป็นนามสกุลใหม่
อ
แล้วพ่อืเขาจะคิดยังไงพ่อเขาจะส่งเสียทุกเดือนน่ะ
ม
นะ
เออใช่
มันเห็นแก่ตัวมาก
อันนี้ไม่รู้นะ
นะ คุณจะให้เขาเลี้ยงดูอย่างน้อยก็ให้พ่อเขายังภูมิใจว่าเอยลูกก็ยังใช้นามสกุลตัวเองอยู่อันนี้วงขี้ยาไม่มีแล้วค่ะทุกคน
เห็นแก่ตัวเห็นตัวเรานี่เราไม่รู้ครับ
อารัมภบทเรื่องที่เอ่อมีคนว่าพี่ดิ้งของเงินพ่อหรืออะไรพวกนี้นะคะจริงๆไม่ใช่นะคะนะเราได้ยินในช่องแม่ยานแล้วแม่ยานสื่อสารแม่ยานก็รู้ค่ะแต่ว่า ไม่ได้บอกไปน่าจะมีคนข้างนอกเขาพูดมาหรือเปล่านั่นแหละค่ะ ก็ทำหน้าที่ทำหน้าที่พ่อด้วยนะคะทำทำหน้าที่ตามที่ควรจะรับผิดชอบด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องเงินเรื่องนั้นน่ะมันเป็นหน้าที่แล้วก็เป็นข้อตกลงที่เราตกลงกันแล้วด้วยนะคะ เราไม่ได้ขอเงินคุณ นะเราไม่ได้ขอเงินคุณแล้วแม่สาก็ไม่ได้ให้ลูกขอเงินนะคะนั่นไม่ใช่การขอเงินนะเป็นหน้าที่ที่คุณต้องจ่ายเป็นความรับผิดชอบที่คุณต้องดูแลคุณต้องจ่ายนะคะเป็นหน้าที่ที่คุณต้องจ่ายเป็นความรับผิดชอบที่คุณต้องดูแลร่วมกับฉันด้วย
ให้ความเป็นธรรมกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
นะเป็นลูกผู้ชายก็รับผิดชอบไป ไม่รู้ว่าไปพูดอะไรกับใครนะคะ แต่ที่ลูกทักไปไม่ใช่ลูกขอเงินนะคะ ไม่ใช่พี่ดิ้งไปขอเงินนะคะ มันเป็นหน้าที่ที่คุณควรจะรับผิดชอบนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องที่ เอ่อ <laughs> อยากให้เรียกพ่อก็ต้องจ่าย ไม่ใช่ว่าอยากให้เรียกพ่อก็ต้องจ่ายหรอกค่ะ คือเด็กเขาจะเรียกพ่อก็ได้ไม่เรียกพ่อก็ได้แต่คุณคือหน้าที่ที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นข้อตกลงที่
ตรงนี้ยิ่งเจ็บปวด มีคนเม้นบอกว่า ถ้าอยากให้เรียกพ่อต้องจ่าย โอ้โห น้องพวกคุณเห็นแก่ตัวมาก เอาลูกไปเปลี่ยนนามสกุลของตัวเองที่ไม่รู้นามสกุลอะไรเพิ่งตั้งขึ้นมาโอ้ยนามสกุลหลับไอ้ไม่ใช่หลาบไซก็เหมือนกันนามสกุลวงขี้ยาก็เหมือนกัน คือนามสกุลดั้งเดิม มีผู้เฒ่าผู้แก่ใช้มาแล้ว แต่นี่นามสกุลอะไรเพิ่งตั้งขึ้นมาไม่รู้อ่ะมันมีพื้นฐานอะไรมันมีที่เขาพูดกันอะโคตละมาจากไหนก็ไม่รู้นามสกุลตั้งมาเองเนี่ย นะเอาไปยัดเยียดให้ลูก นะแต่ต้องให้พ่อมารับผิดชอบลูกอีกที คือนามสกุลยังไม่ให้ใช้ แต่ยังจะต้องให้เขามาเลี้ยงดูอะไรทำนองเนี้ยใช่อยู่มันเป็นสิทธิ์มันเป็นอ่ามันเป็นอ่าเขาเรียกไม่ใช่สิทธิ์สิมันเป็นอ่าความรับผิดชอบหรือหน้าที่ของพ่อที่ต้องทำแต่คุณทำกับเขาเกินไปหรือเปล่าล่ะ นามสกุลก็ไปดึงเอาออกมาให้เขาใช้นามสกุลพ่อเขาไม่ได้เหรอ ตอนนี้มี เอฟ ซี บอกว่าถ้าอยากจะได้ให้เรียกพ่อต้องจ่ายเงิน มันบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ว่าจะให้เรียกพ่อต้องจ่ายเงิน จ่ายหรือไม่จ่ายจะให้เรียกหรือไม่เรียกก็ได้ฮะจะให้ลูกไม่เรียกพ่อก็ได้ลองคิดดูสิมันเห็นแก่ตัวขนาดไหน
ศาลท่านก็
ส้มเช้งโน่นนี่นั่นเห็นไหมมันจะสร้างสถานการณ์เพื่อให้ผู้ชายคนนี้ผิดกับครอบครัว แล้วมันจะได้ ทรัพย์สมบัติมากกว่าหรืออาจ อย่างที่มันขู่อดีตสามีมันว่าเธออาจจะไม่ได้อะไรเลยนั่นแหละก็เหมือนกันเรื่องลูกนะคือตัวเองเห็นแก่ตัวหมดลูกอยู่กับทุนช่วยคุณทำมาหากินมันสิบแปดปีแล้วนะสิบแปดขวบแล้วนะนะเป็นไม่เป็นเป็นเยาไม่ใช่เยาวชนนะนะเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วนะนะสามารถไม่ต้องเลี้ยงดูก็ได้นะเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว ใช่ไหมแต่ตอนนี้นะเอาเอาการรับผิดชอบเอาการที่เป็น หน้าที่มามามาขู่ทั้งที่นามสกุลก็ไม่ให้ลูกใช้ของพ่อเขามีอีกเรื่องหนึ่งนะพรุ่งนี้วันที่สิบเก้าคดีของบักน้ากับตัวมันอะที่มันเป็นโจทก์ฟ้องตรงกับศาลนะพรุ่งนี้ที่ ครั้งที่แล้วที่ ศาลนัดนัดอะไรไต่สวนมูลฟ้องมั้งแล้วบักน้าไม่ไปแล้วทนายก็ไม่ไปทนายรู้สึกจะส่งเลขาไปแต่เขาไม่เลื่อนให้ไต่สวนมูลฟ้องจบแล้วตอนนี้ก็คืออ่ามันมีมันมีมูลละจะต้องอ่าวันนี้น่าจะเป็นวันสืบมั้งวันที่สิบเก้าเนี่ยนะวันสืบนะมันเอามาขู่ใหญ่เลย เพราะว่าบักน้ำไม่หยุดไง มันบอกว่าเธอนะคดีอีกคดีที่พรุ่งนี้เนี่ยนะ นะถ้าเธอยังไม่หยุดปากของเธอนะเธอจะโดนหนักนะเผลอเผลอติดคุกนะเอาขู่อีกละเพราะอะไรเพราะว่าอ่าผู้พิพากษาหรือที่เขาเรียกว่าตุลาการ เขารู้จัก ฉันนะ เขารู้จักฉันฉันเป็นแม่น้องนะ แม่น้องผลไม้นะ เขารู้จักคดีน้องผลไม้นะ นะ คือตุลาการที่จะพิพากษาที่จะพิพากษาคดีเนี้ยคดีที่มันจะพรุ่งนี้วันที่สิบเก้าที่จะไปเจอกันเนี่ยมันบอกว่าตุลาการรู้เรื่องนะรู้เรื่องดีคดีน้องผลไม้ แล้วเธอเนี่ยเอาน้องผลไม้ไปพูดไปเล่าทุกวันเนี่ยนะเธอหมิ่นประมาทศพอย่างนั้นอย่างนี้ศพก็คือตุ๊กตาอย่างนั้นอย่างนี้ฉันเอาคลิปของเธอไปให้ตุลาการท่านนี้ฟังสักสามนาทีนะเธอเธอจบแน่คือขู่บักนะนะถ้าไม่หยุดตุลาการเนี่ยก็คืออ้างตุลาการมาเป็นแบ็คหลังอีกแล้วทุกคนนะหลังๆคือ ตรงเนี้ยบักน้าเนี่ย คือทุกวันอ่ะจะต้องพูดถึงเรื่องคดี อ่าวันวันนี้สองวันนี้ก็พูดเรื่องเส้นผมบ้างลูกอะไรอ่าพูดอะไรบ้างนะก็คือพยายามที่จะมันคิดนะ ว่ามันพยายามที่จะให้อ่า บักน้าเนี่ยพูดพยายามที่จะให้ เอฟ ซี เชื่อว่าลุงไม่ได้ทำหลานคนที่ทำก็คือตัวพ่อแม่แหละมันมันอยากจะหยุดปากของบักน้าไม่ให้พูด เพราะทุกคนจะเข้าใจว่าพ่อแม่เป็นคนทำเด็กนะมันก็เลยต้องมาขู่นะบอกเป็นเพราะปากของเธอนะถ้าปากเธอไม่พูดมันก็ไม่โดนคดีหมิ่นประมาทนะปากเธอเงียบเธอก็จะไม่โดนนี่ก็คืออยากให้บักน้าหยุด
อืม
นั่นแหละทุกคนเอาอะไรไปป้ายปากไม่ให้น้าพูดเพราะว่าคนจะสงสัยว่าพ่อแม่เป็นคนทำลูกมั้งเดี๋ยวนะวันนี้แหละนะที่จะต้องขึ้นศาลนะก็ไปติดตามกันนะทุกคนว่าจะเป็นอะไรยังไงแต่วันนี้นะพูดไล่ยาวเทศนากันยาวเลยเกี่ยวกับบังน้าเนี่ยโอ้โหยาวเป็นครึ่งชั่วโมงมั้ง เพราะว่า วันที่สิบเก้ามันพูดวันที่สิบแปดวันที่สิบเก้าก็ต้องขึ้นศาลแล้วมันจะพูดใส่บักน้าเป็นครึ่งชั่วโมงก่อนจะขึ้นศาลนะว่า แล้วก็เอาท่านตุลาการมาเป็นแบ็ค นะเป็นแบ็คพูดอย่างนี้ก็คือแบ็คนะจริง ตุลาการรู้เรื่องทั้งหมดของคดีน้องผลไม้ อาจจะใช่แต่ ก็คือตุลาการเนี่ยพิจารณา คดีน้องผลไม้เพราะมันเป็นศาลเดียวกันมดหใช่ไหม นะคดีน้องผลไม้ก็ศาลนี้เหมือนกัน ท่านตุลาการคนเดียวกันก็ไม่ผิดนะอาจจะใช่ ไม่อาจจะนางอาจจะพูดใช่ก็ได้ จะไม่ใช่ก็ได้ตุลาการมันไม่ได้มีคนเดียว ใช่หรือไม่ใช่เป็นไปได้หมดแต่การที่นางเอามาพูดมาอ้างก็คือ เอามาเป็นแบ็คหลังอีกแล้วเอามาอ้างอีกแล้วก็คลิปนี้นะแซมก็